สวัสดีค่ะ พบกับเซลตัก Kitsadagoodcar นะคะ วันนี้ อีโคคาร์ ห้า ประตูรถสวยไมล์น้อย จัดได้เต็มฟรีดาวน์ใครที่เน้นหารถ ออกรถแบบไม่ใช้เงินออกรถสักบาทเดียวนะคะ ต้องดูเลยวันนี้ห้ามพลาดนะคะ วันนี้เรามีรถมานำเสนอหนึ่งคันก่อนจะไปดูกันนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้เราไลฟ์สดช่องทางเดียวนะคะ คือช่องทาง Facebook นะคะ ลูกค้า วันนี้อากาศดี ดีที่ไม่ตุย <laughs> ถ้าใจเราเย็นทุกอย่างก็จะเย็นนะคะ แต่ร้อนมากเลยตอนนี้ อ่าขอไปกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ ลูกค้าทักทายกันได้เลยนะคะ ปรึกษากันได้เลยนะคะ สอบถามตรงไหนติดตรงไหนเรื่องเครดิตนะคะ พูดคุยกันได้เลยนะคะ วันนี้เราพามาดูรถนะคะ Toyota Yaris นะคะ นำเสนอนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบห้า นะคะโฉมหน้าของเขานะคะ จะเป็นปี สองพันสิบห้า นะคะ คันนี้ บอกเลยใครที่หารถ อีโคคาร์ ห้า ประตูนะคะ ราคาย่อมเยาวนะคะ ราคาไม่ถึง สี่แสน บาท ต้องดูเลยนะคะ คันนี้จัดได้เต็มฟรีดาวน์ด้วย เพราะเขาเป็นแบรนด์ตลาดนะจ๊ะ อ่ะ ลูกค้ารู้งานมากเลยโทรมาตอนไลฟ์สดเนี่ย มา มาดูกันเลยนะคะ คันนี้ Yaris อีโคคาร์ หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบห้า นะคะ แต่คันนี้ไฟหน้าของเขายังไม่เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ ลูกค้า เพราะคันนี้เขาเป็นรุ่น E นะคะ กระจังหน้าเขานะคะ จะเป็นสีเทาและสีดำนะคะ ตัดกับสีขาว บอกเลยคันนี้รถสวยมากนะคะ สีขาวสีเดิมจากโรงงานไม่มีเก็บสีหรือน้ำใหม่มาแน่นอนนะคะ ล้อนะคะ ล้อแม็กอัลลอยจากโรงงานนะคะ คันนี้ยังไม่ได้ให้ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมานะคะ อ่ะ กระจกสีเดียวกันกับตัวรถ มือจับสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ กันสาดอยู่ครบ ขอบยางประตูแน่นนะคะ ลูกค้าเดิมดูแลดีมากเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ มาไล่มาดูเรื่อยๆเลยนะคะ Yaris นะ เป็นรถที่น่าใช้มากเลยนะคะ ลูกค้า เป็นแบรนด์ตลาด เป็นรถอีโคคาร์ที่เป็นแบบ ห้า ประตูด้วยนะคะ บอกเลยว่าด้านหลังนะคะ เก็บสัมภาระได้ เหลือเฟือเลยนะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้วยกัน สอง จุดนะ คันนี้เขาจะมีสเกิร์ตด้านหลังด้วยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่านะคะ ด้านนอกก็ basic ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกัน แอร์ยังเย็นอยู่เลย สำหรับคันนี้นะคะ อ่ะ มา โห ใครที่หาอยู่เนาะ อันนี้ให้ดูแบบรถเราเพิ่งเข้ามานะคะ ลูกค้ายังไม่ได้คลีนทำความสะอาดนะคะ แต่ให้ดูสภาพสดๆเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นสีดำนะคะ มีวิทยุนะคะ แต่แต่ว่ารุ่นนี้ก็คือยังไม่มีพวกออปชั่นตรงพวงมาลัยนะคะ แต่ว่าพูดถึง การใช้งานของเขานะคะ เหมาะสำหรับที่ลูกค้าซื้อไปไว้ใช้งาน ขับไปทำงาน เอาไว้ใช้งานโดยเฉพาะเลย เพราะคันนี้เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ เป็นเครื่อง อีโคคาร์ ประหยัดน้ำมันไปอีกนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ใช้งานง่ายเนาะ ของเขาก็จะไมล์น้อยมากนะคะ ลูกค้าไมล์ประมาณ หกหมื่น โล ใช้งานมาน้อยนะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ คันนี้รถบ้านแท้ๆเลยนะคะ บอกเลยลูกค้าได้ไปนะคะ จัดได้เต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทเดียวนะคะ ถ้ามาซื้อที่เรา Kitsadagoodcar นะคะ เขาจะเป็นรุ่นย่อยของเขาจะเป็นรุ่น E นะคะจำง่ายๆกันก็คือ Toyota Yaris เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ รุ่น E มาในราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าผ่อน เจ็ดสิบสอง งวด จะตกอยู่ประมาณ หกพัน ต้นเท่านั้นนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ข้าราชการพนักงานบริษัทนะคะ ค้าขาย ขายออนไลน์ ขายของที่ตลาดนัดนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลย ติดแบ็คลิสต์มา เข้ามาคุยเงื่อนไขกันนะคะ อย่าคิดว่าตัวเองจะออกรถไม่ได้นะคะสำหรับลูกค้าที่ติดเงื่อนไข บัตรเครดิตมา ล่าช้านะคะ หรือติดบูโรต่างๆนะคะ บอกเลยลูกค้าเข้ามาที่ Kitsadagoodcar นะคะ พร้อมทำเคสให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ ขอแค่ลูกค้าติดต่อมานะคะ ติดต่อมาหาตักก็ได้ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะอ่ะดูในส่วนของด้านหลังเลยค่ะ คันนี้เบาะของเขาจะเป็นเบาะกำมะหยี่เนาะ เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ ก็คือเบาะเนี่ยไม่มีรอยขาดหรือขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้เห็นสภาพการใช้งานแบบเดิมๆมาเลยว่าใช้งานมาน้อยมากข้างหลังเหมือนไม่มีคนนั่งเลยนะคะ เพราะว่าเบาะนี่ไม่มีถลอกนะคะ ลูกค้า คันนี้ถ้าออกรถไปนะคะ คุ้ม มา ไปดูด้านนอกกันอีกทีนึง อ่ะ ใครได้ไปก็คุ้มนะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ที่สำคัญลูกค้าซื้อสด ไม่ต้องจ่ายแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซื้อสดฟรีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขายตามหน้าเพจเลย ราคาตามไลฟ์สดเลย สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อ่ะสำหรับ Toyota Yaris รุ่น E ปี สองพันสิบห้า เป็นรถ อีโคคาร์ ห้า ประตูที่ พร้อมใช้งานขนาดนี้ รถสวยขนาดนี้ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ สนใจติดต่อตักเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สาม สอง สอง ส สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะหรือว่าลูกค้าหายาริสนะคะแต่อยากได้เป็นปีอัพเป็นปีใหม่ล่าสุดขึ้นมาแล้วก็มีให้อีกหนึ่งคันนะคะคันนี้เลย ยาริสปี สองพันยี่สิบ ตัว Mid Cross นะคะคันนี้เครื่อง Eco Car หนึ่งจุดสอง เหมือนกัน ทุกอย่าง ห้า ประตูเหมือนกัน แต่ว่าเขาเป็นปีใหม่กว่านะคะ อ่ะให้ดูกระจังหน้าของเขาก็จะเป็นสีดำตัดกับสีขาวทรงสปอร์ตนะคะคันนี้ชุดแต่งรอบคันจากศูนย์นะคะไมล์หนึ่งหมื่นโลลูกค้าไมล์หนึ่งหมื่นโลคันนี้จัดได้เต็มฟรีดาวน์เช่นกันนะคะออปชั่นก็จะให้มาเยอะกว่า ล้อแม็กอลลอยสีดำนะคะเขามีแต่งตรงซุ้มคิ้วล้อประตูด้วยนะคะคันนี้ให้ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมานะคะหูกระจกเป็นสีดำนะคะสีดำตัดกับสีขาวนะคะหลังคาดำนะคะลูกค้าคันนี้เป็น two-tone นะคะเป็นตัวพิเศษแต่งพิเศษจากศูนย์เลยนะคะเป็นตัว Cross นั่นเองนะคะ Yaris Cross ห้าประตูน่าใช้งานเหมือนกันนะคันนี้รถบ้านเหมือนกันนะคะลูกค้า อ่ะ ภายใน รถห้าประตูดีอย่างหนึ่งเนาะ ชอบมากเลยนะยาริสอ่ะเครื่อง Eco Car หนึ่งจุดสอง ประหยัดน้ำมันแต่ได้เป็นตัวห้าประตูนะ ด้านหลังใส่ของได้เยอะนะลูกค้าขับกับสงกรานต์ใครที่มีบ้านอยู่ต่างจังหวัดขับไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะแนะนำมากๆเลยนะคะโอ้โหขับไปอวดคนที่บ้านนี่แบบ ว้าวเลยนะคะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสำหรับยาริสสองคันนี้นะอ่ะชุดแต่งรอบคันนะ ดูด้านในกันดีกว่า ด้านในของเขานะคะลูกค้าคันนี้ก็จะเพิ่มออปชันมานิดนึงนะคะก็จะเป็นจอทัชสกรีนแล้วเรียบร้อยแอร์ออโต้นะคะพวงมาลัย multifunction นะแต่ว่าเบาะก็ยังคงความเป็นกำมะหยี่เหมือนเดิมนะ ที่เพิ่มเติมก็คือเพิ่มแค่ออปชันเข้ามานะคะแล้วก็ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยคันนี้ไมล์หมื่นโลนะคะลูกค้าไมล์หมื่นโล รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนเห็นไมล์น้อยแบบนี้นะคะไม่ต้องกลัว นะคะเรามีการันตีให้เลยนะคะ Kitsadagoodcar ของเราขายรถเดือนหนึ่งทะลุร้อยคันนะคะรับประกันให้ทุกคันนะคะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์เน้นเลยนะคะลูกค้ามา สำหรับใครที่ ไมล์น้อยนะคะเป็นเครื่องอีโคคาร์นะคะ เป็นแนวห้าประตูสปอร์ตสปอร์ตนะคะแต่ว่าราคาไม่ถึง สี่แสน ไม่ถึง ห้าแสน นะคะแนะนำสองคันนี้เลยนะคะ Toyota Yaris ปี สองพันสิบห้า รุ่น E นะคะราคาย่อมเยาว สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน หกพัน บาทนะคะสูงสุดไปเลย เจ็ดสิบสอง งวดนะคะหรือว่าหารถปีใหม่นะคะ Toyota Yaris เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว Mid Cross นะคะปี สองพันยี่สิบ นะปี สองพันยี่สิบ เลยผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะสูงสุดไปเลย แปดสิบสี่ งวดค่ะเครดิตดีฟรีดาวน์ทั้งสองคันเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่หาอยู่ไม่ต้องถือเงินมานะคะถือแค่เอกสารมาจัดไฟแนนซ์นะคะจัดได้ทุกอาชีพนะคะเข้ามาได้เลยติดต่อตั๊ก ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ อ่ะวันนี้อากาศร้อนมาก จะเป็นลม ฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงนะคะ ลูกค้า Facebook นะคะ ไอ จี Twitter นะคะ TikTok YouTube ใช้ชื่อเดียวกันหมดเลย Kitsadagoodcar นะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ ลูกค้าเข้าไปติดตามข่าวสารได้เลย โปรโมชั่นพิเศษต่างๆ และติดตามไว้ได้เลยนะคะ ในแฟนเพจ Facebook Kitsadagoodcar นะคะ ต้นเดือนเมษายนนี้เราจะมีโปรโมชั่นที่แบบว้าวว้าวมากเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ หรืออยากโทรมาสอบถาม ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะสำหรับวันนี้เซลตั๊กขอตัวลาไปขายรถสองคันนี้ก่อน สวัสดีค่ะ